สวัสดีค่ะ วันนี้ขี้วัวที่ว่าเราแช่น้ำไว้ครบสี่วันแล้วก็เอาขึ้นมาผึ่งแดดผึ่งลมไว้ วันนี้วันที่สองแล้วที่เราผึ่งไว้ แล้วก็เอาน้ำราดรดเช้าเย็น เมื่อเช้านี้ก็ลองเอาไปใส่ถังดำแล้วก็ เอาน้องเดือนไปใส่ ก็ปรากฏว่าน้องเดือนมุดหายเข้าไป ในเบดดิ้งใหม่แล้วนะคะ ก็แปลว่าน่าจะใช้ได้แล้ว อันนี้ก็เลยมาผึ่งลมไว้อีกวันหนึ่ง เดี๋ยวถ้าวันนี้ไปซื้อกะละมังมาก็จะเอามาทดลองใส่กะละมังไว้แล้วก็จะมาถ่ายวิดีโอให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขี้วัวนี่เป็นขี้วัว จากในหมู่บ้านเราเอง เป็นขี้วัวล้วนๆไม่มีอะไรผสม เลี้ยงแบบธรรมชาติ แล้วก็เป็นขี้วัว ที่มีแค่ฟางมาผสมเองนะคะ ขี้วัวล้วนๆ มันไม่มีกลิ่นแล้วนะคะ ตอนนี้ ไม่มีกลิ่นเหม็นเหมือน วันแรกที่เอาลงแช่ คือกลิ่นมันมีปกติเหมือนกลิ่นดินนะคะ